สวัสดีครับ ผมบ่าวอุบลลูกอีสานครับ คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง เพิ่มเติมครับ มื้อนี้ผมมาอยู่ครับ สวนหมากแอปเปิลครับผม แอปเปิลกำลังดอกครับผม หรือว่าเรียกชื่อง่ายๆ ว่าเป็นซากุระประเทศอิสราเอลครับผม ไปรับชมกันเลยครับ
เฮาถูกปลูกฝังให้เรียนจบแล้วฟ้าวหนีออกจากบ้าน ด้วยเหตุผลต่างๆ นานาสารพัด คนแล้วคนเล่า พอเริ่มแก่โต หลายคนอ่านอวย หาทางกลับบ้าน แต่บ่แม่นซุคนกลับมาพร้อมความสำเร็จเด้ครับ อาจกลับมาพร้อมหนี้สินล้นมือ กลับมาพร้อมลูกพร้อมเต้า มาพึ่งพาวิถีเก่าๆ ของครอบครัว ออกไปไกลปานใด สุดท้ายก็กลับมาหม่องนี้ หม่องที่เฮาอยู่มาแต่น้อย มันคือบ้านเฮาไงครับ หม่องที่มีความผูกพัน ความทรงจำ ความสุข หม่องที่บ่ว่าไผสิสุขหรือทุกข์ก็ต้องกลับมาพึ่งพา หม่องที่บ่ได้หรูหรา บ่ได้สบาย แต่เป็นหยังคนคือคิดฮอดตลอดที่ถอยห่างออกไป เป็นหยังล่ะครับ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาล่ะครับ มันบ่ได้หรูหรา บ่ได้สะดวกสบาย การกลับมาบ้าน มันบ่ได้สุขสบายปานใด ความสุขของแต่ละคนมันบ่ได้ส่ำกัน บางคนบ่ได้มักตากแดดตากนาย บ่ได้มักวิถีแบบนี้ก็มีหลาย แต่สำหรับไทบ้านอย่างเฮา พอกลับมาอยู่บ้านก็ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝน พึ่งผืนดินผืนป่า หากินตามประสา บ่รวยดอก บ่มีเงินถุงเงินถัง มีความสุขแหน่ ความทุกข์แหน่ เป็นไปตามช่วงชีวิตครับ เฮาหนีไปไกลปานใด สุดท้ายเฮาถิ่มความฮัก ความทรงจำ ความผูกพัน ความห่วงใยของเจ้าของบ่ได้ หลายคนยังมีครอบครัวที่ต้องดูแล ที่ต้องทดแทนบุญคุณ มีวิถีวัฒนธรรมต้องสืบทอด สืบสาน มีความเป็นไทบ้านเฮาที่เข้าใจกัน